ปาปาปาเข้าเลือกขึ้นรถกันเถอะตอนนี้เราจะได้ไปช้อปปิ้งแล้ว
เธอมามามาขึ้นรถ โอเคจ้ามาสิโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้น ปะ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 
แล้วค่อย
อืมไป ไปกันเถอะไปกับเธอไปกันเถอะ
ในในในหนัง ในในการตัดต่อแล้วกันนะ
เธอจะไปไหนนะ
ค่อย
อ๋อฉันจะพาเธอไปที่ช็อปนะเราจะไปเธอเราจะพาเธอไปช้อปปิ้ง มันไม่ได้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ เออเออจริงสิเอ้ยเฮ้ยขับเลยขับเลยเบรกรถไม่ได้เบรกรถไม่ได้ช่วยด้วยป้า
เออเราจะพา ไปช้อปปิ้งอ่ะ
โธ
เธอไม่ต้อ่งแอปเสียงก็ได้
ถ้าเธอแล้วเธอจะขับรถได้ไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยชนไหมเนี่ย
ตอนนี้เราเรามาไหนก็ไม่รู้
โอ้ยเกิดโทษโอ้ย
เรามาไหน เดี๋ยวเราค่อยไปอัดเสียงใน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 นี้นะ
ขอโทษจ้า
แต่ว่าเธอจะอัดเสียงเรายังไง เราต้องเป็นคนพากย์ใช่ไหม
ไปที่ร้านช็อปใช่ไหมใช่สิ
เออ เออเสียงเธอไม่ต้องหรือเปล่าหรือว่าเราต้องแบบ
นี่เธอขับเลยป่ะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเธอมาไหนอีกแล้วเนี่ย
แบบว่า แอปเสียงแอปเสียงอย่างเดียวอะ สงสัยเราต้องแอปเสียงอย่างเดียวมั้ง
เออเหอเธอมาอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ไหนเฮ้ยระวังนะอืม ระวังนะไปชนแล้วอุ้ย กระโดดตีกระโปง เออเออโอ้ยโอ้ยพี่จะขับชนเนี่ยโอ้ยชนอีกแล้ว ถ้าจะขับชนอะไรนักหนาเนี่ย เออขอโทษ
โอเคเธอลงมาลง ลงมาลงมาเราจะไปซื้อของกัน
อามัมปาติปุตตามมาตามมา
สมมติเราก็บอก
โอเค เธอจะซื้อของอะไรอ่ะฉันจะใช้เงินเธอนะ
เธอ
อ่ะไม่ฉันไม่ให้ใช้เงินฉันนะ
เธอแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกเธอ
ฉันไม่ให้ฉันไม่ให้ ฉันไม่ให้ใช้เงินของฉันเด็ดขาดเลยนะ
เดี๋ยวเธอมายืนอยู่ตรงหน้าเราดิ มายืนอยู่ตรงหน้าเรา
เอาทำไมล่ะ ฉันบอกว่าอะไร
เอ้ ย
บอกว่าไม่ให้ยืมตังค์ฉันไงแล้วทำไมล่ะ
สมมติว่าเธอมี เรื่องที่จะซื้อของนู่นนี่นั่นโอเคไหม
ยืม ฉันเธอก็เอาเงินตัวเองมาสิทำไมเล่าก็เธอ เธอไม่เอาเงินตัวเองมาแล้วเธอทำไมเล่า
แป๊บหนึ่ง
ฉันบอกให้เอาเงินตัวเองมาไม่ยอมเอามาทำไมล่ะฉันใช้เงินแก
เออใช่ใช่
ก็ได้ เฮ้ย แกอย่ามาใกล้ฉันนะ เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เปิดปัญหา
ซื้อค่ะ มันมาละไปดีกว่า สักอะไร เฮ้ย
รถสมมุติเราก็คืนดีกันแต่ก็ยังงอนกันอยู่โอเคไหม
ก็ได้ขอโทษ ฉันบอกให้เธอขอ
ตามมาดิ
ขอโทษแล้วนี่ไงเราจะขึ้นรถไหม
ก็คืองอนอยู่ไงงอนอยู่แต่ก็ให้ขึ้นรถอยู่อะไรประมาณเนี้ย
จะได้ไปส่ง เออเออเออ ขับรถดีๆด้วย
เธอเรารู้สึกว่าเมืองเนี้ยเมืองเนี้ยอาจคิดไม่ได้ง่ายๆเหมือน Brookhaven นะเนี่ย แต่ว่า Brookhaven เถื่อนกว่าอีกอะ
อ่านี่จะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้วเนี่ย
เออใช่ใช่
เร็วๆหน่อยสิจะกลับบ้านเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
เออเออเออจะถึงแล้วเนี่ย
สมมติเราก็มาส่งเธอที่บ้านเห็นไหมสมมติตรงนี้ก็คือบ้านเธอ
ลงมาสิ ไปเลยนะอืมไปนอนก็ไปนอนสิ ไปและกลับบ้าน
ก็
วันนี้นี่อะไรก็ไม่รู้เพื่อนไม่เอาเงินมา
เห็น มาแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาขอเงินฉันอีก ยังไม่มีรถแล้วยังยัง ยังจะมาทะเลาะบอกให้ขึ้นรถก็ไม่ขึ้นสักทีจนได้สุดท้ายก็ได้มาส่งอยู่ดีเนี่ย
เหรอ
สักอะไร นอนละ เธอสวัสดีเธอ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> แต่งตัวอะไรของเธอน่ะตลกจังเลย
เธอก็ทำท่าดิ
<laughs> เธอแต่งตัวอะไรของเธอแต่งตัวบ้าๆมากเลยแต่งตัวบ้ามากเลยอะไรนะ เธอเธอแค่นี้ก็งอนละว้าย
เธอก็บอกว่าอ่านั่งรออยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้เห็นไหม
ฉัน เธออาเธอเธอไปนั่งรอฉันก่อนนะ
เราก็เดินไปนั่ง
อะทำไมเหรอโอเคก็ได้เออ
โอเค
อ่ะ
สาวสาม
เธอมาใส่สาดน้ำใส่ฉันทำไมน่ะเธอเธอมาสาดฉันใส่น้ำฉัน โอ๊ย
แม่เราแม่เราจะใช้ขาตั้งกล้อง
เธอเอาขนมฉันมาเอาขนมฉันมาฉันบอกให้เอามา
แม่
เอามา
ใช้ขาตั้งกล้องไม่แทนหรอกเราใช้ขาตั้งกล้องแม่เราอยู่
เธอย้อมสีผมฉันไม่พออีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
พอได้แล้ว เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
เดินแล้วก็
เลิกเป็น อะไรนะไม่เอาเมียนไม่เอาเชื่อไม่ได้แล้วแหละ
ทำไป
เมียน
อย่าต้องทำหน้าร้องไห้ทั้งคู่ก่อน
เมียนจะไปไหน แง่ บายบาย